สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็ก5ประตูสภาพสวยๆนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Suzuki Swift เครื่องยนต์ 1,200 GLX ท็อปสุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2012 ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ push start กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็ก5ประตูสภาพสวยนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ แม็กลายสวยค่ะ เครื่องยนต์1,200ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ เติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะ เอกสารในการเช่าซื้อก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ บอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ น่าใช้ค่ะ Suzuki Swift เครื่องยนต์ 1.2 GLX เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2012 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ